สบายดีมื้อนี้พ่อพ่อพ่อเขาเจ้าอีกเช่นเคยเนาะมื้อนี้เฮายกทัพมานครหลวงอย่างที่บอกเป็นอาทิตย์ที่สองที่เฮาเริ่มขึ้นมาอย่างที่เฮาเคยบอกกับทุกคนแล้วตอนนี้ว่าเฮากำลังจะขยายเครือข่ายขยายลูกค้าไปแต่ละแขวงแต่ละแขวงแต่ละแขวงแล้วแล้วแล้วหลายๆคนสิมานั่งคิดว่าต้องไปล่อขายหรือเปล่าแล้วจังได้เงินต้องไปล่อขายเทื่อละกองสองกองเทื่อละรหัสสองรหัสบ่แม่นนะเขาจะบอกก่อนถ้าเขาเฮ็ดแบบนั้นแม่นข่อยบ่พาบ่เจ้าเฮ็ดอีกแล้วไผจะเฮ็ดแบบนั้นเฮ็ดไปโลดบ่เป็นหยังข่อยต้องการสร้างสร้างคนสร้างงานแล้วสร้างอาชีพให้กับพ่อแม่พี่น้องให้กับทุกคนและข่อยต้องการเปลี่ยนธุรกิจให้เป็นเครื่องผลิตเงินให้กับทุกคนตอนนี้เพราะฉะนั้นไผเฮ็ดตามบ่เฮ็ดตามข่อยบ่ได้สนใจข่อยข่อยบ่ซีเรียสข่อยต้องการขยายองค์กรข่อยเฮ็ดขยายไว้แล้วข่อยหยุดข่อยต้องให้ข่อยต้องสร้างคนให้เขาเป็นเวียกเป็นงานให้เขามีรายได้ให้เขามีผลลัพธ์ให้เขามีรถให้เขามีการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วข่อยต้องการที่จะหนีไปอยู่แขวงอื่นๆมันข่อยต้องเฮ็ดแบบนั้นเท่านั้นบ่แม่นว่าข่อยข่อยมาหาตลอดหาตลอดแนวนั้นข่อยบ่เอาเลี้ยงกูเลี้ยงลูกเขาเป็นลักษณะเลี้ยงลูกบูจักใหญ่นี่คือข่อยบ่เอาเพราะฉะนั้นนี่ข่อยอยากมาเบิ่งข่อยอยากให้ทุกคนเบิ่งตอนนี้เป็นครั้งที่สองที่เฮาแจกเงินแล้วแจกกันแบบนี้นะเริ่มหลายขึ้นนะอาทิตย์แต่ละอาทิตย์แต่ละอาทิตย์เริ่มหลายขึ้นต่อไปเฮาตั้งเป้าอาทิตย์หนึ่งสี่ห้าสิบล้านภายในภายในเดือนหน้านะเดือนต่อต่อไปแม่นอาทิตย์หนึ่งบ่ต่ำกว่าร้อยล้านสองร้อยล้านแน่นอนมื้อนี้เฮาจะมาเบิ่งสามารถจะมาสัมภาษณ์เพิ่นเลยเนาะมาเบิ่งนำกันเนาะมื้อนี้นี่เนาะคือเฮาตอนที่เรากำลังจะเริ่มงานจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยเจ้าเนาะถือว่ากำลังเริ่มเป็นเลิกงามยามดีสำหรับทุกคนเฮาบอกเลยธุรกิจเฮามันยังใหม่เฮาบอกเลยว่ามันยังใหม่ๆสำหรับทุกคนนะตอนนี้เพราะฉะนั้นถ้าทุกท่านที่เตรียมพร้อมว่าต้องการความสำเร็จท่านเข้ามาข่อยบ่ได้มานั่งถามว่าเจ้าหุ่นดีบ่งามบ่มีเงินบ่มีรถบ่ข่อยบ่สนใจนะจะมาเบิ่งนะนี่มาเบิ่งเลยนี่เอานี่เห็นบ่เบิ่งเอาเลยเฮ้นี่นะเออเห็นบ่อ่าเห็นบ่พื้พื้พื้ให้เพิ่นเบิ่งแน่พื้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งแน่นี่เห็นบ่เท่าใดเฮากระจายเฮาบ่ได้สนใจนะนี่เฮามาเบิ่งนะเนาะเออเอาเฮาสัมภาษณ์เบิ่งแต่ละคนมื้อนี้ได้เงินแม่นบ่แม่น
เจ้าแม่นแล้ว
เอออ่ะซื้อหยัง
เจ้าสบายดีเจ้าข้าพเจ้าซื้อประกายพรเจ้าทินเมืองหอเจ้า
อ่าดูนี่ได้ครับเงิน
แม่นแล้วบ่ได้ขายเครื่องแม่นแต่กล่องเดียวก็ได้เงินเนาะ
เออของแท้เนาะ
ของแท้แจกจริง
ใครสงสัยติดต่อเข้ามาได้เนาะ
ได้เจ้า
เออเอาเอาไปต่ออีกจ้ะอ่าหลายคน
สบายดีเด้อสบายดีพระจันทร์หนึ่งล้านสามแสนสิบพัน
หลากหลายเนาะ
ได้แท้เด้อได้จริงได้จริง
เออเอาไปต่อเอาเงินนี้ก็ได้เงินอีก
เจ้าสบายเดียวนี่พุทธทองสิริวโดมเด้อมื้อนี้บ่ขายเครื่องก็ได้เงินมื้อนี้แม่แล้วได้แท้เลย
เอาไปต่อจ้ะเอาไปต่อ
สบายดีชื่อสมพรเนาะ
สูง
เอ่อมื้อนี้บ่ได้ขายเครื่องนะมาฮอตก็ได้รับเงินเกือบสองล้านปลายนะรวม
เออคักเนาะเออเอาไปต่อเอา
สบายดีอันนี้ชื่อว่านนุ่งเนาะก็บ่ได้ขายเครื่องแต่ก็ได้เงินแท้เงินจริงมื้อนี้ได้อยู่หกแสนปลาย
เน้อคักเอ้า
สบายดีข้าพเจ้าเคนอนเนาะข้าพเจ้าก็ไม่ได้ขาย แต่ว่าหาเข้ามาใหม่หนึ่งอาทิตย์เนาะได้สามแสนสาวสองพัน
เออเออได้เงินแท้
ข้าพเจ้าติ๊กเนาะอ่าแอโต้